เทียนไม่ได้
ไม่ปิดไฟ
ไม่ไม่มันสูงแล้วให้เป่าก็ได้ไหมเข้าใจไหม
อันนี้ผมใครหลุดเออตรงนั้นเอาแม่เนาะ
เข้าใจไหมเวลาให้มันสู้มันเบิร์ดมันเป่า
พอดีเทียนไหม้หมดพอดี
ไม่ไหม้หมดหรอกมันสู้แป๊บเดียว
ร้อยเสร็จเสร็จแล้วค่อยไป
ถือดอกไม้ไฟไม่รู้
เหมือนในสู้ในเทคแป๊บเดียวเลยแต่ว่าระวัง
มันสิบ่แซ่บ
ฮะ
มันสิบ่แซ่บ
มันสิบ่แสบเค้กแมนอยู่มันสิไหมเค้กเว้ยมันสู้สู้ลงนะ
Det var många ljus.
เนาะ
คิดไปไกล
อันที่เก็บไว้ไหนล่ะ อันที่เก็บไว้กินยัง
เก็บไว้อันนึงแล้วเนี่ยแล้วเนี่ย
Och det ena vinglet.
เก็บไว้กินด้วยนะจะไปส่งพี่น้องอ่ะเห็นไหมเอาปากเลยแน่น
เอาร้องเพลง
ร้องเพลงก่อนแล้วเป่า
Birthday to เนี่ยปากเลยแล้วค่อยเป่าพอดีเลยมันก็พอดี Day to you Happy birthday Happy birthday นั่นแหละ Birthday to you แล้วค่อยเป่า Happy birthday เอาร้องจนมันจะหมดนี่แหละฮึบฮึบ Happy birthday to you ฮึบฮึบ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ฮึบฮึบ Happy birthday to you ฮึบฮึบ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้มีความสุขมากๆนะน้องแนนการงานเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
งวดหน้าขอสองหมื่นนะ
ความรักหวานหอมสดสดชื่น
งวดหน้าขอสองหมื่นแล้วใครให้ไปจับตรงนั้นละอีนางเขาจับตรงนี้ จับตรงนั้นก็ร้อนหรอกอ่ะ
อุ้ย
ก็ข้างๆอะเนาะร้อนเหมือนกัน
ฮึบอึ๊บนั่นแหละเอ้ย
นี่เราว่าจะซื้อเค้กนี่
เทียนน่ารักเนาะ
แล้วจะไม่อ้วนยังไงวะ
ถ่ายทอดสดพี่เจี๊ยบกินข้าวเถอะเว้ย
ใช่
เพิ่ง
น่าอร่อยมากอ่ะดูดิ
รอบนี้ไม่อุ่นเลยเหรอ
บอบอมัน
พี่เจี๊ยบไลฟ์สดเลยปะ
ไม่ละไม่เท่าไหร่สดเท่าไหร่สดมันแต่ว่าก็ดีอยู่มักบริการคน
อยากทำช่องมันมีเข้าไปโฆษณา
เดี๋ยวแป๊บนึงต้องถามพี่ขวัญ
ไป ทำไม
ดึงดึงไอ้ที่หนูทำใน
ไม่ไม่กินข้าว
ยูทูบแล้วก็ไปทางอื่นให้เขา
สวัสดีค่ะมากินข้าวน้ำพี่เจี๊ยบ
เอานี่อีหยังนี่
ถ้าลงในจะลงใน Facebook ก็ก๊อป
แจ่วอะไรอะเป็นตาแซ่บ
แจ่วอะไรอ่ะ
เจียวปลาแดกเจียวปลาแดก
แต่
โอ้กับไข่เจียวเนาะ
ไข่เจียวเจียวข้าว
ช่อง เขาไม่ได้เสิร์ฟหาหนูมันไป
Do you want to tag เจี๊ยบโอ้รู้อีกแค่ดูหน้า
บ่ต้อง
เลยว่าเป็นพี่เจี๊ยบ
บ่ต้องแท็กบ่ต้องแท็ก
ไม่ ไม่ไม่ไม่
กูย่าน
เราก็ทุกคนน่ะเหรอ
อันนี้นี่นี่
แท็กเรื่องเรื่องเรื่องอื่นไปด้วย
ใช่ไหมเออก็คุย
อร่อยอร่อยอร่อย
ใช่ไหมอ๋อใช่
เพราะว่าหนูเอาทางเดียวไงหนูเอาทางที่เขาเสิร์ฟหาหนู
อันกินที่ก็คิดถึงบ้านแล้วเนาะกินยกถั่วยกจานอีเมดาดิอีเมตีมือพอตี
อ้าว
เป็นอย่าง
เดี๋ยวแม่
ทำไมอ่ะเดี๋ยวมันก็ข้าวหก
อืมเนี่ยข้าวเฮือ
เอาแม่ก็ไปดูทำไมนี่ก็แม่แม่โทรมาด่าทีนี้
เมื่อกี้หนูก็ไม่บอกว่าอยากกลับบ้านจะได้ให้พ่ออ้อไปส่งบ้านได้
อ่า
อยากกลับ
หมูหวานเหรอ
อืมอยากกลับบ้าน
เมื่อกี้ไม่ไปด้วยกัน
อืมต้องมันมาพูดเมื่อกี้
อืม
อ๋ออธิบายหน่อยสิว่า
แซ่กินอะไรไหมเอากินอะไรไหม
ยังไงได้บอกพักยังเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ผักหอมผักอะไรผักกระถิน
พักกระถินโอ้ยนานๆพอเธอสามสี่ปีไปเลยที่แจก
ลูก
ขับรถมา
เขาก็มา
ไหนเอมินนะ
Yes sir
เนี่ยเหมือนมึงจะได้ เอาอีกแล้วแม่งปอบกระเด็นใส่นะมึงแล้วมึงอะไรไม่ได้แม่งไรจะเลยปอบมาทีเลยได้เลยปอบมาทีเลยน่ากินเขาเลย
ถามมันก่อนไง
พี่เล็ก พี่เล็กเขามีเขามีนี่ด้วยพี่เล็ก
ใช่เมมเย้มากับตัวเขาให้
เขาเก็บเค้กไว้ผิดแล้ววะทีนี้
ไฟทอง
เค้กฝอยทอง พี่เล็ก พี่ตุ๊กดูนี่ก๋วยจั๊บ
ไปแล้วหนู
เอาไปไหน
ปุ่นปุ่นไทยไม่กินเขา
ก๋วยจั๊บ
เอาไม่ถ่ายเดี๋ยวลง YouTube นะ
เอาก็ได้แม่แม่ก็ทำ
เป็นตาแซ่บ
แซ่บแกกินเป็นแซ่บค่ะ
ก๋วยจั๊บอะไรนะก๋วยจั๊บยวน
กินจะกิน
เขากับเจียวนี่
เอาเจ้าเนี่ย
เอาอันนี้ส่ง
กับผักรักๆนี่คืออยากกินคือผักเกษตรอ่อน
ผักเกษตรผักเกษตร
ผักผักผักเกษตรอ่อน
มากินท้องเสือ
อันนั้น
ตำส้มนั่นตำส้ม
เออตำส้มเอาไป
อย่างนี้นั่นตำส้ม
แนวรวมแนวรวม
ของแซ่บตำส้มใส่หมูยอแบบผู้ดีนะจ๊ะนาย
น้อง
จะมากินมืดนะคะของแซ่บ
ทำไมอะน้องขับรถชนรถพี่เปล่า
เออว่ะรถดูไอ้ตรงนู้นด้วย
น่ากลัวอะไรเงี้ยนะ
เดี๋ยวนะคะก็จะ
ขับขับรถชนชนรถ
มันบอกให้ทั้งหมดเลยบอกทั้งไงทางนู้นก็อายเป็นเนี่ย
ฮะ
เป็นก๋วยจั๊บ
นอน
ให้ลงบอก
แม่แบบนี้เหรอรถอยู่ข้างล่างกลางคืนอ่ะ
นอนกอง
แม่รถเขาอยู่ข้างบนคันที่สอง
เอาหัวอย่างนี้เลย
เอาแล้วเห็ดเอียงไปเบิ่งเขาเห็ดเจอยวน
เขาเขาเห็ดก๋วยจับยวนจ้ะ
ต้องให้มันหลับเราปล่อย
ใส่น้ำเอาใส่หมูยอกับหนู
เตรียมก๋วยจับยวนไง
เอาใส่หมูยอ
ของมัน
อย่าลืมชิ้นหมูด้วยล่ะหมูตุ๋นอร่อยอยู่
เอาหมูตุ๋นด้วยเหรอ
ของใครเนี่ย
ตัวเขาไม่ต่อเดี๋ยวเอาให้
เราถามถามทุกคนกิน
นายทำให้ด้วยนะ
ได้ได้
ใครจะเอา
จับยวน
เอาพี่ก่อนก็ได้นะ
อาชิ้นเดียวพอเปลือง
มาเอง